ได้แล้วค่ะ โอเคครับพอครับ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไม่เป็นไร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 
คือศักดิ์ศรีของพวกเราใช่ไหม นั่นคือศักดิ์ศรีของพวกเราใช่ไหม เรายังไม่ได้เริ่มเดินมาตั้งแต่ปี 2022 นะคะเท่าไหร่ค่ะ ในฝั่งนี้แรกของคนหูหนวกค่ะ และที่สำคัญในที่นี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับคุณอัญชุมา
วันนี้เป็นการปักหมุดให้ประเทศไทยเป็น Pride Festival Destination ระดับโลกอย่างเต็มภาคภูมิของผู้จัดงานนะคะ ทั้งทางบางกอกไพรด์ทั้งคณะรัฐบาลกรุงเทพมหานครนะคะ ใจของคนไทยทุกคนค่ะ ขอบคุณมาก
LGBT ไม่ได้ต้องการเดินขบวน Pride เพื่อเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของตัวเองอย่างเดียว พวกเราต้องการเรียกร้องกฎหมาย นั่นก็คือสมรสเท่าเทียม ขอบคุณค่ะ ที่กำลังจะทำให้มันเกิดขึ้น
สามารถที่จะทำให้เสียงของประชาชนนั้นเป็นจริงได้
แต่นี่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ คือการเปลี่ยนพาราไดม์ใหม่ และก้าวไปสู่สังคมที่เท่าเทียมเป็นธรรมและแตกต่างค่ะ
The shadow of political turmoil and societal turmoil, making us feel scared, but made us.
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Pride LGBTQ คณะผู้จัดงาน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ก็มี speech เขียนมาให้ยาวเหยียดพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่า เรามาวันนี้เรามาพูดด้วยใจดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ เราได้มา celebrate สิทธิพื้นฐานของพวกเราทุกคนที่ควรจะมี ใครจะนึกครับว่า 3-4 ปีที่แล้ว จะมีคน 200,000 คนมาเดินพาเหรด ในสถานที่ อย่างนี้ พรุ่งนี้ ที่บริเวณหน้าสยามพารากอนนี่ก็จะมีคนประมาณอย่างที่ท่านบอก นะครับ มีประมาณ 200,000 คน มี 5 พาเหรดแล้วมี breakout session อีกประมาณ 30-40 session เพื่อมาพูดคุย เพื่อมาแสดงออก ถึงสิทธิพื้นฐานที่พวกเราทุกคนควรจะมี ก็ต้องขอชื่นชมคณะผู้จัดงานนะครับ พี่น้องชาว Pride LGBTQ ทุกท่าน ที่ก็ต้องเรียนว่า ต้องอดทนแบบไม่ควรต้องอดทน นะครับแต่พวกท่านก็ อดทนกันมาผลักดันกันมาพูดคุยกันในเวทีที่สร้างสรรค์ นะครับจนกระทั่งพรบสมรสเท่าเทียมจะเกิดขึ้นแล้วครับ รัฐบาลนี้ จะเดินหน้าไปกับพวกท่านทุกคน เราจะไม่หยุดยั้งแค่พรบสมรสเท่าเทียม นะครับเรื่องของการ คำนำชื่อ เรื่องของการสิทธิที่จะเลือกประกอบอาชีพ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่เราจะเป็นองค์ประกอบในการที่ทำให้ พวกเราทุกคนได้รับสิทธิ์ได้รับความยอมรับจากทั่วโลก แน่นอนครับเราไม่ได้มาเมื่อกี้มีท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาพูดไปแล้วเราไม่มาแค่ celebrate วันนี้วันเดียวหรือเดือนนี้เดือนเดียว เราต้องการให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยั่งยืน แต่แน่นอนครับในเดือนต่อมานี้คือมิถุนายนทั้งเดือนนี้เราจะร่วมกัน celebrate แล้วก็หวังว่าปี 2030 เราจะได้รับการไว้วางใจให้จัด World Pride ของโลกขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนหน้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมว่าถนนยังอีกยาวไกล ในฐานะผู้นำรัฐบาลผมขอให้คำมั่นว่าเราจะช่วยผลักดันเรื่องคำนำหน้าชื่อเรื่องของ Sex Worker เพื่อให้เราได้รับการยอมรับจากทั่วโลกครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาในงานนะครับวันนี้จริงๆแล้วก็ ต้องยอมรับว่าเป็นวันศุกร์ตอนบ่ายด้วย นะครับ เป็นอาทิตย์ที่งานหนักมาตลอดทั้งวัน เป็นอาทิตย์ที่วันนี้ขึ้นเวทีอาทิตย์นี้ขึ้นเวทีไปกี่เวทีก็ไม่ทราบ นะครับแต่เวทีนี้มีความแตกต่าง เสื้อเชิ้ตที่คุณชนาทิพย์คุณแปมใส่ มันบ่งบอกถึงทุกอย่าง ท่านทราบไหมครับคุณชนาทิพย์ใส่เสื้ออะไรคุณชนาทิพย์ยืนขึ้นหน่อยได้ไหมครับ Right to love สิทธิที่จะมีความรัก เป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคน เป็นสิทธิพื้นฐานของพวกท่านทุกคนที่ควรจะมี ที่ควรจะรับการสนับสนุนจากรัฐบาล ถ้าเรื่องจะรักใครชอบใครเรื่องจะใช้คำนำหน้าเป็นอะไรอย่างไร เรื่องจะประกอบอาชีพอะไร ผมถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐาน เสื้อของคุณแปมวันนี้ถึงแม้จะเป็นเสื้อที่มีความจำกัดความสั้นๆแต่ผมว่าเราอยู่กันด้วยความนี้ที่นี้ เรามารวมตัวกันที่นี้ เรามาร่วมเฉลิมฉลอง The Right to Love ครับ ขอให้ อำนวยพรให้ผู้จัดงานจงประสบความสำเร็จ ขอให้พี่น้องชาวไพรด์ทุกคน ประสบความสมหวังในทุกๆเรื่อง ที่พวกท่านอยากจะได้อยากจะเป็น รัฐบาลนี้ ทุกพรรคร่วมรัฐบาล จะช่วยกันผลักดันอย่างเต็มความสามารถ ให้พวกท่านไปถึงจุดที่พวกท่านอยากไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ว่ามันไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา
มันเป็น10 10 เท่าและที่น่าขนลุกไปกว่านั้นก็คือว่า
โอ้
เรากำลังจะเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นประเทศที่
โอ้
3 ในเอเชียที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมใช้
เนี่ยแหละค่ะเราจะไม่ได้ยังไงมันสำคัญมากๆเลยนะคะเราก็เลยขอบคุณทุกคนมากๆจริงที่มาฉะนั้นนะคะใครมาแล้วรีบมาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็รอนะคะให้ทุกๆคนเนี่ยมาอยู่นะคะอยากให้แบบว่ามาร่วมตัวกันนะคะสำหรับในตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะสำหรับในตอนนี้ค่ะ
ได้บ่ ไม่แกมาหาสายแม่ลูกสาวไผคือมางามแจละและตามตัวตามตรงองค์ลงมองลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยได้แต่งงานคนอยากจะมีลูกชายคงรอในลายเพราะว่าลูกชายได้บ่นอนอง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเจือกระมงเจงโมเจงมงเอ็นโดดีดงละดีโดดีดง
Lucky, lucky girl, she got married to a boy like you. She kick you out if she ever, ever knew. Oh.
ท่านอธิบดีนะครับธนสุนทรสว่างสารี แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และแขกผู้เกียรติทุกท่านที่เห็นความสำคัญของความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นในวันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งวันนี้นะครับเป็นงาน Bangkok Pride Festival 2024 งานคำว่า Pride คงไม่ได้เป็นหมายถึงความภูมิใจที่เป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศแต่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นความภาคภูมิใจที่แต่ละคนนะครับมีบทบาทในฐานะมนุษย์ที่มีความชอบความหลากหลาย จุดเริ่มความสำคัญของ LGBTQ คงไม่ได้เป็นเรื่องของการเข้าใจ และก็การยอมรับความแตกต่างทางเพศแต่เพียงอย่างเดียว แต่ทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับทุกผู้คนในโลกเนี่ยใจกว้าง ความใจกว้างเป็นบ่อกเกิดของความเข้าใจและความรู้สึกที่มีซึ่งกันและกัน
ผมธนสุนทรสว่างสาลีอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้รับมอบหมายจากท่านวรวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับมาร่วมฉลอง ร่วมงานกิจกรรมบางกอก Pride Festival 2024 ในวันนี้นะครับว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมอย่างยิ่งสิทธิการเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับเราได้มีพระราชบัญญัติส่งเสริมพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ 2558 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญที่เกิดความประสานร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆในการแก้ไขปัญหาในการป้องกันปัญหาการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมระหว่างเพศนะครับ เรื่องที่2ก็คือมีการประกาศเจตนารมณ์นะครับที่จะให้ภาคส่วนต่างๆ
กราบสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว LGBTQ แขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกคนครับ เดือนแห่งการเฉลิมฉลอง สิทธิเสรีภาพของความเสมอภาคเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพในการที่จะมีโอกาสได้เลือก นะครับก็ถือว่าเดือนมิถุนายนนี้เราจะมีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ทั้งเดือนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เรามารวมตัวกันครั้งนี้แล้วก็จะมีการเริ่มต้นการเดินพาเหรดนะครับมีขบวนถึง5ขบวนแล้วก็ยังมี วงสนทนากันอีกมากมายเพื่อที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เราควรจะต้องทำกันนะครับรัฐบาล กับภาคประชาชนเราจะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมให้สำเร็จรวมทั้งคำนำหน้าชื่อแล้วก็ sex worker ด้วยครับขอบคุณมากครับ
แพงหนองยางพัทยา Community Pride ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนมอบให้เองกับมือเลยนะคะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสิริศักดิ์ชัยเทศเชียงใหม่ไพร
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณอิทธิพลหนองโปธามหา
เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะคุณสิรินอาจวิชัยมุกดาหารไพร เรียนเชิญเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณวีวรพงษ์ปากโพ สุรินทร์ไพร
ลำดับถัดไปขอเชิญคุณณัฐพรเขียวทองพิษณุโลกไพร
ลำดับต่อไปนะคะคุณดำรงศักดิ์ ขอเรียนเชิญนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะเพื่อจะขึ้นมาถ่ายรูปร่วม สวยงามมากนะคะมองกล้องกลางนะคะ
หลบหน่อยหลบหน่อยข้างหน้าหลบหน่อย ไปขวาแหวก
ไปตั้งกล้องไกลๆเลย ไปตั้งกล้องเลย
<laughs>